ตั้งแต่ ดิฉันว่าดิฉันก็พอจะมองภาพออกว่า จริงๆก็คือ คนน่ะจริงๆเอาไหมถ้าดิฉันจะมองนะจากประเด็นอาจารย์เบียร์ คือคนมีปัญหากับแกตั้งแต่ตอนที่แกออกมา save คุณกันจอมพลัง จริงๆต้นมูลต้นเขาอ่ะมันเริ่มมาจากอันนี้แหละ ส่วนหนึ่งนะเท่าที่ดิฉันดูนะถ้าให้ดิฉันพูดวิเคราะห์แบบคนนอกนะคือมูลเหตุจริงๆมันมาจากการที่แกไป save คุณกันจอมพลังแต่ประเด็นของพี่กันจอมพลังเนี่ย มันมีสองส่วนที่ต้องให้มองก็คือส่วนเรื่องทำความดีก็คือทำความดีไปส่วนเรื่องของการที่มีคนออกมาตั้งคำถามมันก็ควรแก่การที่เขาสามารถตั้งคำถามได้อะไรได้พออาจารย์ไปโปคุณกันเนี่ย ไปโปคุณกันปุ๊บนู่นนี่นั่นฝ่ายคนที่ไม่ได้มองแบบคุณกันว่าคือฮีโร่ 100% น่ะเขาก็มีความรู้สึกว่าไม่พอใจเพราะเหมือนอาจารย์ก็แบบไปอันนี้พูดในปรากฏการณ์เฉยๆนะครับว่าเท่าที่ดิฉันมองแบบนี้คนก็เลยไม่พอใจยิ่งมีภาพแบบไปไลฟ์ด้วยกันอะไรอย่างนี้คนก็มองเรื่องของ อาจคนมันคิดแต่มันก็คิดได้มันก็มองเรื่องผลประโยชน์เรื่องของอะไรใดๆไป นะ อันนี้มันก็สุดแล้วแต่ คนจะมอง แต่จริงๆดิฉันรู้สึกว่าประเด็นเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วแหละคนไม่พอใจประเด็นนี้ คนไม่พอใจ เริ่มไม่พอใจตั้งแต่ตรงนี้ แล้วมันก็เลยว่า อันนี้ก็เข้าใจคนจะมองว่าอาจารย์หิวเงินเกินไปอะไรไปตั้งแต่ ไปร่วมแบบว่าอะไรอ่ะ ของเจนนี่อ่ะอันนี้ขออนุญาตพาดพิงนะเทศกาลคุณเจนนี่ แต่ก็ควรให้อาจารย์เขามีสิทธิ์ที่จะได้อธิบายว่าทำไมเขาถึงไปหรือว่าเขาคิดยังไงเขาให้เหตุผลอะไรยังไง อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปหรือแม้แต่เขามีสิทธิ์ที่อาจจะอธิบายได้ว่ามุมมองของเขาว่า อาจจะดูขัดแย้งกันหรือว่าอะไร อ๋อคนมองว่าดิฉันเดินออกอาจารย์เบียร์เดินเข้าอย่างนี้ใช่ไหมภาพมันก็เลยว่าเอ๊ะคนที่กำลังจะเข้าทางธรรมแต่ทำไมดูเหมือนว่า เป็นธุรกิจเกินไปอันนี้ก็เข้าใจ แต่ถ้าเขามองว่าก็มันก็เป็นการใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์ก่อนที่จะไปอย่างนี้ล่ะถ้าสมมติดิฉันแบบดิฉันไม่ได้แบบ defend แทนอาจารย์เบียร์แต่ถ้าสมมติดิฉันก็ถ้าเป็นมุมดิฉันนะไม่รู้ว่าดิฉันแบบจะคิดถูกหรือเปล่าถ้าสมมติว่า อาจารย์แกมองว่าก็จะเข้าทางธรรมแหละแต่มันยังเข้าไม่ได้ไง ก็ในช่วงที่เข้าไม่ได้อะไรที่มัน ทำได้ก็ต้องทำก็ทำโอกาสมันมาแล้วมันมีแล้ว ก็ต้องทำสมมติถ้าจะมองอย่างเงี้ย <laughs> ยังไงอะ <laughs> ยังไงอะถ้าสมมตินะดิฉันไม่ได้เข้าข้างอาจารย์เบียร์แต่ถ้าสมมติว่าเขาอธิบายว่าอ๋อก็เข้าอะเข้าก็ไม่ใช่ว่าไม่เข้าแต่ว่าในขณะที่ยังครองเรือนอยู่ก็ต้องทำมาหากินและมันมีโอกาสก็ต้องทำ อะไรอย่างเงี้ยจะทำยังไงอะ มันก็ค่อนข้างก้ำกึ่งกันอยู่ในจุดนี้นะก็เลยไม่รู้ว่าจะมองยังไง มันก็ก้ำกึ่งอยู่ในจุดนี้นะจุดนี้ แล้วคุณต้องการให้เขาเป็นยังไงอ่ะ คุณต้องการให้เขาเป็นยังไงล่ะคะ คุณต้องการให้เบียร์ตื่นธรรมเป็นยังไงคำถาม <laughs> คุณต้องการให้อาจารย์เขาเป็นยังไง ฮะ เป็นเหมือนเดิมเป็นยังไงอะคะเป็นเหมือนเดิมอะ อ๋อคือบางคนมองว่าอยากให้ตั้งอยู่บนความแบบพอดีอย่างเงี้ยเหรอคะไม่ต้องทำแบบในเชิงที่ว่ามันเป็นธุรกิจจนเกินไปใช่ไหม อย่างเงี้ยเหรอ แต่ถ้าสมมติว่าดิฉันเป็นพวกคุณอย่างเงี้ยดิฉันไปว่าอาจารย์บอกว่า อาจารย์ก็อย่าทำอะไรให้มันเป็นธุรกิจเกินไปคนมองว่าอาจารย์เริ่มทำอะไรเป็นธุรกิจแล้วทำโรงงานเป็นอะไรเหมือนเป็นนักขายแล้วเป็นไม่ใช่เป็นนักปฏิบัติธรรมแล้วถ้าอาจารย์เขาบอกก็กูเก่งกูมีความสามารถแล้วจะทำว่าไง ฮะทุกคนถ้าสมมติถ้าดิฉันเป็นตัวแทนพวกคุณไปถามอาจารย์เนี่ย อาจารย์ก็อย่าทำอะไรที่มันเป็นธุรกิจ จ๋านักเลย ทำอะไรแบบพอดิพอดีดีไหมให้มันเกื้อกูลกับการปฏิบัติธรรม ถ้าอาจารย์บอกก็กูเก่งก็กูทำได้ มีความสามารถที่จะทำได้ แล้วแบ่งเวลาได้ถ้าสมมติเขาตอบเงี้ย อ๋ออันนี้เป็นคำกล่าวหาแล้วนะคะเหมือนอาจารย์เบียร์วางแผนการตลาดมาตั้งแต่แรกอันนี้มันเหมือนคำกล่าวหาค่ะ อันนี้มันเหมือนไปกล่าวหาเขาอะ เหรอ อ่ะอันเนี้ยก็ฟังขึ้นอันเนี้ยก็ฟังขึ้นที่ว่าเรื่องเนี้ยดิฉันก็ไอ้เรื่องว่าปูพื้นฐานปูรากฐานให้ครอบครัวไว้อะไรไว้เผื่อวันหนึ่งไปบวชแล้วก็จะแบบตัวเองจะได้ไม่ต้องเป็นกังวลเพราะว่ามีทรัพย์มีอะไรฮะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ฟังขึ้นนะ เอาตรงๆดิฉัน ก็สงสัยเหมือนกันไม่ใช่ว่าพวกคุณสงสัยหรอกดิฉันก็สงสัยในแบบที่พวกคุณคิดนั่นแหละว่าเอาก็จะไปบวชอยู่ก็ตั้งใจจะไปบวชแต่ทำไมเอ๊ะทำไมถึงทำอะไรที่มันรู้สึกว่ามันเป็นการแบบหาเงินอย่างหนักอะเหมือนคนแบบ feeling ที่แบบว่าจะทำธุรกิจอะเข้าใจไหมดิฉันก็คิดไม่ใช่ว่าดิฉันไม่คิดหรอกดิฉันติดตามดิฉันก็มองเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มองแต่พออาจารย์ให้คำอธิบายพูดที่เรื่องว่าเขามีคนข้างหลังที่แบบว่าเขาต้องดูแล มีคนข้างหลังเขามีครอบครัวมีอะไรอ่ะมันก็ make sense นะ อันนี้คือมัน make sense คือถ้าเขาตัวคนเดียวเขาไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มีอะไรแล้วแบบว่า คนจะบวชแต่ว่าทำตัวเหมือนนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบจะทำธุรกิจเพื่อหาเงิน อย่างเดียวเลยมันก็ค่อนข้างฟังยากมันก็ค่อนข้างฟังยากว่าทำไมถึงทำแบบนั้นมันก็ดูย้อนแย้งกันแต่ว่าพอเขาพูดเรื่องที่ว่า เขามีครอบครัวมีพ่อแม่ของเขา ในการที่เขาจะต้อง support ดูแลเนี่ยคือเขามีโอกาส ที่ยังสามารถทำได้ไม่ว่าปี2ปีเนี้ยแล้วเขาทำเนี่ยมันฟังขึ้นนะเรื่องนี้มันฟังขึ้น มันฟังขึ้นมันสมเหตุสมผลว่าทุกคนก็มีพ่อแม่ปะวะทุกคนก็มีคนที่ตัวเองรักหรือเปล่า เปล่า เปล่า เพราะว่าเขามีครอบครัว กับการที่ให้เลือกระหว่างกับการที่ทิ้งหนี้ไว้แล้วไปบวชมีหนี้มีสินแล้วไปบวชแล้วให้พ่อแม่เดือดร้อนต้องมานั่งใช้หนี้ให้กับการที่หาเงินแล้วทำธุรกิจไว้ให้ครอบครัวแล้วไปบวชอันไหนดีกว่ากัน อันไหนดีกว่ากันคะ ระหว่างการที่ ทิ้งหนี้ทิ้งสินไว้ให้ครอบครัวต้องมาใช้หนี้กับการที่หาเงินเตรียมไว้ให้ครอบครัวทำธุรกิจไว้ให้สามารถแบบน่าจะพอไปต่อได้เมื่อแกไม่อยู่อันไหนมันดีกว่ากันถ้าไม่ถ้าเป็นดิฉันก็ต้องคิดว่าแล้วทำแบบไหนล่ะ ก็ต้องทำแบบหลังไหมหรือยังไง คนที่ด่าอาจารย์เบียร์ไม่ได้อันนี้ไม่เหมารวมแล้วการพี่ทิติอันนี้เข้าใจนะพี่ออฟเข้าใจว่าคนที่ผิดหวังจริงๆต้องมีแหละเพราะคนไม่อินกับภาพที่อาจารย์ คือคนแบบพอคำว่าอาจารย์แล้วมีคนไปฝากตัวเป็นศิษย์หรือมีคนนับถือเป็นลูกศิษย์ในมิติของคนที่สอนธรรมคนที่ถือศีลแปดนุ่งขาวห่มขาวแล้วเนี่ยบางทีคนก็มองความคาดหวังคนก็มองว่ามันก็เหมือนคนปฏิบัติธรรมแล้วว่าคนละแล้วพอถือศีลแปดก็มันมีข้อวินัยบางอย่างใช่ไหมที่มันเป็นไปเพื่อการสละเนาะอันนี้พูดแบบกลางๆแล้วกันเช่นเรื่องของการไม่นั่งไม่นอนที่นอนอันสูงที่นุ่มที่สูงอะไรก็ว่าไป มันมีไงศีลแปดเนี่ย ศีลแปดมันคืออะไรบ้างข้อหนึ่งก็เหมือนเรานี่แหละปานาติปาตาเวรมณีใช่ไหมก็งดเว้นจากการฆ่าสัตว์อทินนาทานาเวรมณีงดเว้นจากการลักทรัพย์ ข้อ3ไม่เหมือนละข้อ3จะเป็นอภัมมจริยาเวรมณีงดเว้นจากการประพฤติพรหมจรรย์ร่วมหลับนอนอันนี้ไม่ได้มุสาวาทาใช่ไหมห้ามพูดโกหกมดเท็จก็ไม่ได้อ่ะข้อ5สุราเมรยมัชชะ ข้อ6วิกาลโภชนา ใช่ไหม ข้อ6วิกาลโภชนา ข้อ7 นัจจคีตวาทิตะ ใช่ป่าวะ ใช่ไหมทุกคน นัจจคีตวาทิตะวิสูกทัสนะมาลาคันทะวิเลปนะธารณะที่จริงศีล8คือศีล9นะเพราะข้อ7กับข้อ8มันอยู่ด้วยกัน มาลาอนัจจคีตวาทิตะวิสูกทัสนะมาลาคันทะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนธานาเวรมณี แล้วอันที่สุดท้ายก็อุจจาตยนะมหาสยนา ที่นั่งที่นอนอันใหญ่ ศีล8ก็คนก็อาจจะมองว่า ภาพของคนที่ ต่อให้ถือศีล8ก็ตามแต่คนก็ไปคาดหวังเขาว่าจะต้องเป็นแบบนักปฏิบัติธรรมเพราะว่าปกติคนถือศีล8ส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคยอันนี้พูดแบบเข้าใจได้คือเราก็จะคุ้นเคยว่าคนถือศีล8ก็คือคนที่ไปบวชอยู่ที่วัด ไปบวชชีพราหมณ์ ไปถือศีลอุโบสถคนก็จะมองแบบนั้นแต่ภาพของคนถือศีล8ที่ทำเป็นเขาเรียกว่า นิจศีลน่ะ ไม่ใช่อุโบสถศีลที่ไม่ได้แบบว่าถือเป็นครั้งๆไปอะแต่ถือแบบถือยาวเลยอะถือยาวแบบที่อาจารย์เบียร์แกถือเนี่ย หายาก คือคนที่ถือศีล8แล้วก็ยังอยู่บ้านครองเรือนเนี่ยหายากเพราะว่ามันยากมากคนต้อง ต้องปฏิบัติถึงอะมันถึงจะอยู่ได้ แต่ส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงศีล8เราก็จะนึกถึงคนที่ถืออุโบสถศีล อุโบสถศีลที่อยู่ที่วัดเวลาเข้าพรรษาวันพระใหญ่อะไรอย่างนี้ไปถือศีลหรือจะนึกถึงแม่ชีกับพวกอะไรอ่ะศีลจารินีที่ไปบวชแล้วไปอยู่วัดกันมันก็เลยทำให้แบบคนติดภาพว่า เอ๊ะศีลแปดทำแบบนี้ได้เหรอเอ๊ะศีลแปดทำแบบนี้ได้เหรออะไรอย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่า เข้าใจไหมคนก็จะแบบคาดหวังเขาแบบนี้ อันนี้ก็ <coughs> เข้าใจได้ว่าโอเคคนผิดหวังอาจจะมีจริงแต่ว่าจำนวนไม่น้อยก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันมีคนปั่นในโซเชียลอ่ะ มันมีคนปั่นจริงๆมันมีคนแบบคอยมาแซะเพื่อปั่นเขา แซะเขาแบบว่า อะไรอ่ะแซะเขาปั่นเขาแบบว่า ไม่ได้แบบว่าต้องการแบบว่าไม่ได้ติดตามจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ลูกศิษย์ด้วยอะไรด้วยแต่ว่ามาแซะเขาปั่นเขาจริงๆเพื่อต้องการให้เขาแบบด่าให้เขาโต้ตอบมันก็มีจริงๆอันเนี้ยต้องยอมรับว่ามี อันเนี้ย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามีขนาดช่องดิฉันยังรู้เลยว่ามีเมื่อกี้อีโบนั่นก็ปั่น อีโบ888นั่นก็ปั่น อีโบนั่นก็ปั่นเห็นไหมมันมาปั่น มาว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้แต่มันยังเป็นแบบมิจจี้อยู่เลยอ่ะมันเป็นมิจจี้มาปั่นเขาอย่างเงี้ย มันปั่น <coughs> อันนี้ อาจารย์เบียร์ช่วงตื่นธรรมแรกๆแกปล่อยวางจริงครับเพราะเข้าใจทุกข์จากนี้แต่หลังดูอวดดูยึดถือ ยึดถือคนเลยแย้งครับ อันนี้ต้องไปถามอาจารย์แล้วกันดิฉันไม่สามารถตอบแทนได้ว่า ในมุมมองของอาจารย์เขาอธิบายยังไง นะ แต่สำหรับดิฉันนะแต่สำหรับดิฉัน การได้เจออาจารย์หรือก็แบบเวลาไปร่วมงานกันก็ยังเห็นอาจารย์ แกยังคงปฏิบัติตัวแบบเดิมอยู่นะสำหรับดิฉันนะอันนี้เราอาจจะเห็นกันแบบชั่วครู่ชั่วคราวแต่รู้สึกว่าแกยังเหมือนเดิม แกก็ยังเรียบร้อยเหมือนเดิม ถือศีลแปดก็แกถือเหมือนเดิมแกก็ไม่ได้กินไม่ได้อะไรนะอย่างที่ฉันไปล่าสุดรายการสามแซ่บอ่ะ ไออะไรนะ โปรดิวเซอร์เขาเอาอาหารเอาอะไรมาให้กินแกก็ไม่ได้กินนะแกก็ถือศีลแกก็ถือจริงๆก็ไม่เห็นแกจะเปลี่ยนนะ แล้วก็คุยในรายการพูดเรื่องธรรมะแกก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่รู้ว่าไอ้เรื่องแกอวดแกอะไรนะเป็นเพราะว่าแกแบบว่า ไอ้นี้หรือเปล่า เป็นคอนเทนต์แบบพูดทีเล่นทีจริงเวลามีคนไปแซะกันหรือเปล่า ไม่มั่นใจ เวลาเขาไม่ชี้แจงถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆเขามีนั่นมีนี่อยู่ดีๆเขามีนั่นมีนี่แล้วเขาไม่พูดไม่บอกพวกคุณก็ไปสงสัยเขาอีกว่าเงินมาจากไหนแต่พอเวลาเขาโปร่งใสเขาชี้แจงเขาบอกรายละเอียดที่มาทั้งหมดว่าเขาขายของได้เงินเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เอาไปซื้ออะไรบ้างราคาเท่าไหร่ทำอะไร คุณก็หาว่าเขาอวดอีก ถ้าสมมติเขาไม่พูดไม่บอกอยู่ดีๆมีรถมาเลยมานั่ง มึงก็ว่าเขาอีกแหละคนมันก็มาค่อนแคะเขาอีก รถมาจากไหนเอาเงินมาจากไหนซื้อรถมาจากไหน ก็ว่าเขาอีก แต่พอเขาอธิบายให้ว่า ขายของได้เท่าไหร่ ขายของได้เท่านี้เอาไปทำอะไรบ้างเอาไปซื้อเท่าไหร่รถนี่ราคาเท่านี้นะซื้อมาเท่านี้พยายามพูดให้เคลียร์ทุกอย่างว่ามึงไม่ต้องสงสัยกูหรอกกูทำอะไรก็ชัดเจนโปร่งใสหมดรถกูซื้อที่นี่ราคาเท่านี้เท่านู้นเท่านั้น อะไรอย่างเงี้ย